ความสำเร็จใดใดในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับก็ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีดส่วนหนึ่งนะครับนะที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะ โดยเฉพาะก็คือที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็เรียกว่าผมเองก็จะเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านนะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับคลุกคลีนะมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับกับคุณตา ซึ่งคุณตาผมเองก็ท่านเป็น หมอในยุคโบราณโบราณนะครับนะเป็นหมอรักษาคนนะ รักษา คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเรียกว่าช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ยเรียกว่ามากต่อมากเลยนะ การรักษาของท่านในยุคนั้นสมัยนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันใหญ่ๆนะครับแบบที่หนึ่งก็ คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะปวดหัวตัวร้อนนะครับนะทั่วๆไปนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะใช้เกี่ยวกับทางด้าน สมุนไพรนะครับนะทำการรักษานะเป็นพวกเปลือกไม้รากไม้ เปลือกหอยเปลือกปูอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเป็นยา แต่ละขนาดก็ แล้วแต่ลักษณะเป็น แบบไหนอย่างไรมาว่ากันง่ายนะถ้าเป็นปวดหัวตัวร้อนทั่วไปก็จะจัดพวกยาเย็นยาร้อนอะไรต่างๆพวกนี้นะให้นะครับเป็นรากไม้ นะอันนี้คือเป็นแบบที่หนึ่งนะครับนะเป็นประเภทที่หนึ่งว่ากันง่ายนะ ส่วนประเภทที่สองนั้นก็คือคนที่นะครับนะ เจ็บไข้ได้ป่วยเช่นพวกโดนภูตผีปีศาจวิญญาณได้นะครับนะแม้กระทั่งพวกโดนคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้นะ ยาพิษยาสั่งอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะใช้ทางด้านมีดอาคมนะ คุณตาท่านจะเรียกแบบนี้นะครับผมจำได้ตอนเป็นเด็กๆนะ อ่าก็คือแต่จริงๆก็คือมีดหมอนะครับนะ หรือบางท่านก็เรียกว่ามีดปราบชาตรีนะครับมีดไพรีอะไรต่างๆพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า บางพื้นที่นะครับบาง เขาเรียกว่าแต่ละหมู่บ้านนะครับแต่ละพื้นที่ก็จะเรียกกันไปนะแต่ส่วนใหญ่ที่เรานิยมกันนะครับที่ได้รู้จักกันก็จะเป็นมีดหมอ นะหรือเรียกว่ามีดอาคมนี่แหละนะ เอาละครับวันนี้ก็จะนำนะครับเอามีดเล่มนี้นะครับที่วางเห็นด้ามอยู่นะ ส่วนที่วางเนี่ยก็จะเปิดให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะก็ อ่านะครับนะ เอาละครับก็วันนี้นะครับจะใช้เวลาสั้นๆในการที่จะมาทำคลิปนี้นะครับนะวันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดนะครับขนาดพกพามีดเล่มนี้นะ อ่าเป็น มีดของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะเป็นงานของช่างสอนนะ อ่าเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะเฉพาะอ่า อ่าใบนะครับนะเฉพาะใบนี่ก็อยู่ที่ประมาณอ่าห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะรวมด้ามฝักก็เก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับนะเป็นมีดขนาดพกพาเป็นไซส์พกพาว่ากันง่ายนะ อ่าเป็น พิมพ์นิยมนะครับนะเป็นมีดที่ คนหากันนะครับนะเรียกว่าหากันมากเลยใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองว่ากันง่ายๆนะ อ่าเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่าลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะคนที่จะบอกว่าดีนะคนที่จะบอกว่าใช่เนี่ยไม่ใช่คนพูดนะครับนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะ อ่าคนที่บอกว่าดีหรือใช่เนี่ยอยากให้เป็นท่านผู้ชมมากกว่านะครับนะไม่ใช่คนพูดหรอกนะ ต่อให้คนพูดบอกว่าดีแค่ไหนนะครับอย่างไรก็พูดไป บางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับนะก็พูดกันตรงๆพูดกันซื่อๆแบบนี้แหละนะ ถ้าดูแล้วมันไม่ใช่มันไม่ เก่ามันไม่แท้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลานะ นะครับเราจะไม่มาชงกันเราจะไม่มา พูดเกินความจริงนะครับนะ ผมอยากจะ ให้เขาเรียกว่าของนะครับนะเป็นสิ่งที่บอกท่านดีกว่านะ อยากให้ สิ่งที่อยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะเป็นผู้บอกว่าใช่ดีกว่านะ อ่านะครับนะ เมื่อเห็นว่าใช่แล้วก็หากอยากจะมีไว้ในครอบครองก็ค่อยว่ากันนะ ที่สำคัญคนที่จะมานะครับนะ ขอแบ่งหรือเช่าบูชานะครับจากผมเนี่ยคนที่ต้องต้องมองอย่างน้อยต้องเป็นคนที่มีความรู้บ้างนะครับต้องมองเป็นนะมีอำนาจในการตัดสินใจ ด้วยตัวเองนะ อ่าอย่าไปไม่จำเป็นก็อย่าไปปรึกษาคนอื่นนะครับจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เมื่อท่านไปปรึกษาผิดคนก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะ ไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมานี่ก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสนะครับก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไป นะ ก็อาจจะสูญเสียของดีๆไปประมาณนี้ครับนะ อันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะ หากไม่มีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวเองก็ไม่ไม่นะครับนะส่วนใหญ่ผมจะไม่แบ่งให้เช่าเพราะว่าแบ่งไปแล้วก็จะไปเป็นปัญหา นะบางคนแบ่งไปแล้วก็ไปเที่ยวไปตะเวนถามคนนู้นทีอะไรทุนี้นะครับนะจริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับนะ การมองเนี่ยคนเราเนี่ยต่อให้ เป็นเซียนยังไงนะครับนะก็มองไม่เหมือนกันนะ มองเห็นไม่เหมือนกันนะครับนะทั้งๆที่มองเข้ามาในจุดเดียวกันเนี่ยก็มองเห็นต่างมุมกันไปนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะ อันนี้ก็อยู่ที่ของการมองนะครับนะ ก็เป็นนั้นว่ามองแล้วไม่ใช่นะครับก็ไม่ต้องเสียเวลานะ อ่าก็คือแต่ท่านไหนมองแล้วว่าใช่นะครับก็ค่อยว่ากันไปนะ อ่าอย่างนี้นะครับก็เรียนท่านตรงๆเอาละครับพอดูในส่วนของภายนอกไปแล้วแล้วก็มาดูในส่วนของภายในนะ ในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะ อ่าส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ ในส่วนของด้ามและส่วนที่สามนั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ อ่าเป็นในส่วนของใบนะ อ่านี่นะครับก็พูดถึงใบนะครับพูดถึงใบเล่มนี้ก็ อ่าเป็นการตอกลายของเสมาใบโพนะครับนะเต็มใบอย่างนี้เขาเรียกเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ เสมาใบโพนี่ก็จะมีครึ่งใบกับเต็มใบนะครับนะ อ่าผมเองก็ได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาให้ท่านได้รับชมทุกรูปทุกแบบนะ อ่าเป็นงานนะครับนะเป็นผลงานของช่างสอนนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะที่ท่าน พูดถึงช่างสอนเนี่ยนะครับจะนอกจากจะเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นคนที่มีความซื่อตรงซื่อสัตย์นะ ต่อทางวัดหนองโพนะ นอกจากมีฝีไม้ลายมือที่ดีแล้วเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ นั่นแหละครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยจึงได้คัดเลือกนะครับยังได้คัดสรรนะครับนะคนที่ มีฝีไม้ลายมือนะครับในยุคนั้นเอาไว้ค่อนข้างที่จะมีหลายท่านด้วยกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่างชิมนะครับนำมาช่างสอน นะหรือว่าช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างถมนะครับแล้วก็อีกหลายๆช่างที่ไม่ได้เอ่ยนะครับนะ แต่ที่เราเห็นนะครับที่เราพบเห็นได้มากที่สุดนะครับนะ ในเรื่องของลายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นฝีไม้ลายมือของช่างชิมและก็ช่างสอนนะ แต่ถ้าเป็นช่างชิมนี่นะครับนะฝีไม้ลายมือของท่านก็จะโดดเด่นไปทางลายน่องสิงนะแต่จริงๆท่านก็ตอกทุกลายนั่นแหละนะ แต่ลายที่คนนิยมมากที่สุดนะครับนะ สำหรับฝีมือช่างชิมนะก็จะเป็นลายน่องสิง นะแต่ลายเสมาใบโพเต็มใบนี่นะครับนะต้องยกให้ ฝีไม้ลายมือของช่างสอนนะครับนะอันนี้จากความรู้สึกของผมนะ อ่านะครับนะแล้วก็จากที่ผม เห็นลูกค้านะครับนะหลายๆท่านนะ เขาเรียกว่าคอทางด้านเครื่องรางสายเครื่องรางว่ากันง่ายนะ ส่วนใหญ่ก็จะนิยมนะครับนะกันอยู่สองช่างนะครับนะช่างสอนช่างชิมนะครับนะ ช่างแม้นช่างไข่เนี่ยนะ ก็ที่เราเป็นที่รู้จักกันนะครับนะมากที่สุดนะครับก็จะมี สี่ห้าช่างนี่แหละนะแต่จริงๆแล้วช่างในยุคกลางก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับนะอยู่ในเขต อำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์ของเรานี่เองนะ ก็เอามา ให้ท่านได้ชมนะครับนะ ช่างที่ตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพมากที่สุดก็จะมีสองช่างนี่แหละนะครับจะเป็นช่างชิมก็ดีหรือว่าช่างซ้อนก็ดีนะครับนะ ทั้งสองท่านนะครับนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะนอกจากที่จะมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะ ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะอันนี้ก็ ฝากเอาไว้นะครับนะสำหรับท่านผู้ชมนะ อ่านี่นะครับก็ เล่มนี้จะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นงานของช่างสอนนะมีดยุคกลางก็ สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเป็นต้นมานะจนถึงปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบ นะครับนะ อ่าก็มีอายุอยู่ที่ แปดเก้าสิบ กว่าปีนะประมาณนี้นะครับนะอยู่ที่ แต่เล่มนั้นก็จะสร้างขึ้นมาในช่วงไหนนะครับนะของปลายยุคหรือว่าต้นยุคก็เท่านั้นนะ ที่สำคัญนะครับรอยตอกหรือว่านะครับนะ อ่านี่นะครับนะลายต่างๆนะครับเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ อ่าเป็นเรื่องในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับนะ การศึกษานะครับนะมีดการอ่านมีดก็ มีหลักการอ่านนะครับนะสามอย่างด้วยกันใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะ ดูในเรื่องของอ่านถึงความเก่านะครับนะ อ่านถึงความเก่านะ มีความเก่านะครับถึงยุคถึง สมัยหรือเปล่านะครับนะประมาณนี้นะอย่างที่ผมได้เรียนไปมีดรุ่นนี้เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ที่สำคัญนะครับลองอ่านดูนะ ส่วนที่สองนะท่านจะอ่านถึงความเป็นธรรมชาตินะครับนะต้องอ่านความเป็นธรรมชาติออกนะ จริงๆต่อให้เราพูดนะครับนะจริงๆพูดดีแค่ไหนบอกว่าใช่แค่ไหนนะครับแต่ว่าตัวมีดจะเป็นสิ่งที่บอกนะครับจะเป็นสิ่งที่ฟ้องอยู่นะ ก็หมายความว่าของไม่ใช่ไปบอกว่าใช่อะไรประมาณนี้นะครับนะมันก็ ของจริงจะบอกชัดเจนนะครับนะ เขาบอกว่า สิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดก็คือธรรมชาตินี่แหละนะ ธรรมชาตินี่แหละนะครับคงไม่ใช่คนพูดนะ คนพูดต่อให้พูดดีแค่ไหนนะครับแต่ถ้าของไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ วันนั้นก่อนเช่าหาบูชานะครับก่อนตัดสินใจนะครับนะก็ ท่านนั่นแหละนะครับนะเป็น กรรมการนะท่านนั่นแหละเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่า บอกตัวเองนะครับนะมันไม่ใช่ใครหรอกนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนถ้าท่านบอกไม่ดีก็จบแล้วนะครับนะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลานะครับนะอันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะ อ่านะครับนะลองดูนะครับนะเมื่อดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็มีเบอร์เดียวนะมีเบอร์เดียวก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับนะรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะ อ่าทีนี้ดูในส่วนของใบไปแล้วนะครับทีนี้ก็ลองมาดูในส่วนของกันนะครับกันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่า สำคัญนะครับนะ มากๆเลยทีเดียวก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะบรรจุเอาไว้ตรงแกนกลางนะตรงกันนี้แหละนะ อ่านะครับนะอ่า ตรงกันนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับสิ่งที่บรรจุเข้าไปก็จะมีเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะหรือว่าผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้นะ อ่าทีนี้ก็มาดูในส่วนของนะครับนะด้ามนะ ด้ามนี้ก็ถือว่า เป็นด้ามงานะครับนะที่งาดิบๆงาแท้ๆงาเดิมๆนะ อ่าไม่ได้มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะมีดทุกเล่มนะครับได้มาแบบไหน อยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะอยู่ในความเป็นเดิมๆนะครับก็เนื่องจากว่ามีดทุกเล่มนั้น ก่อนที่ผมจะคัดสรรเข้ามานะครับนะก็ล้วนแต่ว่า ได้ตรวจสอบนะครับนะว่ามีความสมบูรณ์นะครับนะ ไม่โยกไม่คอนนะครับนะ มีด้ามฝักนะแน่นนะครับนะ ทุกเล่มว่ากันง่ายนะครับพูดง่ายๆว่าเลือกมีดที่อยู่ในสภาพที่เรียกว่าแปด เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ากันง่ายนะครับนะจริงๆของ ผ่านการเวลามาเป็นหลายสิบปีนะครับนะ ก็จะมีการสึกหรอก็จะมีการ เขาเรียกว่าตามสภาพเอางี้ดีกว่านะครับนะ ตามสภาพนะครับมีแต่ความเก่าแต่ความแน่นหนา นะก็ยังคงเดิมนะว่ากันง่ายนะครับนะเพราะนั้นมีดทุกเล่มก็ ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านคัดกรองนะครับนะจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะก็ถือว่า เป็นมีดที่ ดีที่สุดแล้วล่ะนะครับนะส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ที่มุมมองของท่านนะครับนะเพราะเราไม่สามารถที่จะ ไปบังคับนะครับให้ทุกท่านนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับนะอ่ามันก็คงจะยากนะครับนะหรือไม่ก็เรียกว่าผิดธรรมชาติเลยถ้าถ้าถ้าทุกคนเห็นเหมือนกันนะ อ่านะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับก็ไม่ว่ากันนะ อ่าไม่ว่ากันก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ บางท่านก็มองเห็นเป็นดวงดาวบางท่านก็มองเห็นเป็นโคลนตมนะ อ่านะครับไม่งั้นคนเราก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันนะเพราะเนื่องจากว่าการมองไม่เท่ากันนะอ่าความสำเร็จจึงไม่เหมือนกันจึงไม่เท่ากันว่ากันอย่างนั้นนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบหกกับสี่สิบห้าวินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าๆหรือจะเป็นท่านใหม่ๆก็ดีนะครับหากเมื่อท่านชมแล้ว ท่านเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะเมื่อดูแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อการที่จะเขาเรียกว่าเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับนะ หรือว่าโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าลืมนะครับให้ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นะครับนะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ